อันนี้กำลังพาชมชมเมืองนะคะเนี่ย อยู่ที่โปแลนด์นะคะ อยู่ที่ถนนหลัก อยู่ที่โอนทาวน์เนี่ย เมืองเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย อยู่ที่โอนทาวน์ บ้านเรือนเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย ให้ดูให้ดู
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทำท่าเดินแบบนั้น นึกว่าถ่ายให้เรา
ให้ดูให้ดูให้ดูบ้านเรือนเขา
ทำไมไม่ถ่ายกล้องหน้า
กล้องหน้าก็ถ่ายแล้วไง ให้ถ่ายกล้องหลังด้วย กล้องหน้าก็ถ่าย เนี่ย เนี่ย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 
เดี๋ยวว่าพี่จับกล้องหน้าไม่ดีกว่าเหรอ
เนี่ย เนี่ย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  มาเดินโอนทาววันนี้ ตอนเย็นๆ ชม เดินชมเมือง
ผู้บ่าวเฒ่าโบกมือให้ด้วย
จริงเหรอ
กูอยากอาย
อายผู้บ่าว อายทำไมวะ อายทำไม
เขาเห็นว่าพี่ถ่ายยูทูบไง
ไอเมย่าอายผู้ชายโอ้โห อายทำไมวะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดู บ้านเรือนเขาก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ บ้านเรือนก็สวยงาม เย็นๆตอนเนี้ย ทุกคน ทุกคนออกมาเดินได้แล้วนั่งกินอาหารได้แล้วเปิดแมสได้แล้วไม่ต้องใส่แมสก็ได้ ตอนนี้ฉีดวัคซีนโควิดครบหมดแล้ว สองเข็ม ไม่ต้องกลัวโควิดแล้ว ตอนเนี้ย
กลัวแต่กระบือวิด
ฮะ
กลัวแต่กระบือวิด
อ๋อ กลัวแต่กระบือวิดเลยเมย่าว่า เนี่ยก็
พี่ปฏิมากรรมถ้ามันแพ้แล้วมันหมาเนี่ยมันเหมือนหมาเลยเนาะ
อืม ก็ มาเดินเที่ยว ไปให้ดู เมืองเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย บ้านเรือนเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นถนน ถนนหนึ่งของ ถนนเนี่ยคนจะมาเดินเยอะ ร้านอาหารก็เยอะ ใครมาเที่ยวก็จะต้องมาถนนนี้
เมืองเก่า
เมืองเก่า
นี่ไง ตรงนี้ก็เป็นผับ มีเบียร์สดด้วยมันร้าน
กินไม่ไหวแล้วเรากินจนแบบ จุกแล้วอันเนี้ย ก่อนออกจากบ้านมา กินซะจุกหมดเลย จะมาถ่ายให้ดู อยากให้เห็น อยากให้ทุกคนเห็นเมืองเก่าเมืองโบราณด้วยกัน
ของโปแลนด์สวยไหม
ของโปแลนด์ สวยไหมนี่ยะสวยไหม
สวย
ไม่กล้า ไม่กล้าแม้กระทั่งออกกล้องน้องสาวฉัน เออ
ระวังรถล่ะ
เนี่ยให้ดู เนี่ย พาดู พาชมเมืองนะคะ พาชมเมืองเก่า เมืองวอร์ซอ
อยู่ในหัวทองเนี่ย
พาชมเมืองเก่า
เดี๋ยวเมย์จะโยกน้ำให้เอาไหมล้างมือให้
ไม่ มือพี่ไม่สกปรก ไม่ได้จับอะไรเลย
เดี๋ยวเมย์ล้างมือก่อนนะ
เอาทำไมน้ำมัน ทำไมน้ำมันไหลไม่หยุดอ่ะ ไม่ปิดอ่ะ
เขาไม่ปิดอ่ะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรโบสถ์เหรอ
ใช่ ตรงนั้นโบสถ์
อันนี้โบสถ์
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เห็นนะคือโบสถ์อ๋อมืดมืดมืดมองไม่เห็น ไปไป พาชมเมือง เดินชมเมือง เดี๋ยวไปเดินริมน้ำต่อ เนี่ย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 คือโบสถ์โบสถ์เขาเนี่ยเนี่ย นี่โบสถ์ โบสถ์คริสต์